เรื่องของ ซีโนฟาร์มอันนี้ต้องเข้าใจกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยบังเอิญเนี่ยนะฮะมันเป็นความบังเอิญจริงนะว่า
ครับ
นายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์ไปยึดอำนาจมาเนี่ย
อืม
นะก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ในขณะที่ไปอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยได้มีโอกาสฉีดวัคซีนยี่ห้อนี้ด้วย
ครับ ซีโนฟาร์ม
ซีโนฟาร์ม
แล้วก็ยืนยันเป็นของดี
แล้วก็คือก็ดูเหมือนว่ามีภูมิคุ้มกันดีไม่มีปัญหา
อ่าใช่
อดีตนายกรัฐมนตรีที่รัฐบาลประชาธิปไตยโดนยึดอำนาจโดยบิ๊กบังในปี 49 เนี่ยซึ่งเป็นภาคที่1
อืมอืม อืมอืม
ของภาค 2 ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ฉีดซีโนฟาร์ม
ท่านก็ฉีดซีโนฟาร์มเหมือนกัน
อ่า
นะฮะแล้วไอ้ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยได้รับซีโนฟาร์มไปเยอะมาก
ครับ
อ่า
เยอะมากฉีดกัน62ประเทศ
คือ
ซีโนฟาร์มเนี่ย62ประเทศ
เป็นวัคซีนซึ่ง popular
Popular
แล้วก็เป็นวัคซีนซึ่งได้รับการรับรอง
อืม
มันเป็นเชื้อตายด้วย
เชื้อตายด้วย
ตัวเก่าที่คนไว้วางใจ
ภูมิคุ้มกันโดยที่มีผลออกมาที่มีการวัดกันก็สูงกว่าซีโนแวคเล็กน้อย
ครับ
78%
ซีโนแวคประมาณ60ใช่ไหมอันนี้ประมาณ 78-80%
ฮะ 78% แล้วก็ WHO รับรองแล้ว
แล้วประเด็นก็คือว่ายิ่งไปกว่านั้น
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านของไทย ที่ได้ซีโนฟาร์มไปบ้างเนี่ยก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีคำถามมาตลอด
อืม
คือไอเหตุผลที่เอกสารเมื่อวานนี้มันทำให้หลายคนเดือดรวมทั้งตัวผมก็คือว่ามันมีคำถามมาตลอดว่าประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันแย่ขนาดไหนหรือรัฐบาลนี้ห่วยขนาดไหนเนี่ยจนทำให้เราไม่มีซีโนฟาร์มแม้กระทั่ง
อืม
ล็อตเดียวเนี่ย
อืม
ไม่กี่เข็มเนี่ย
อืม
สั่งเข้ามาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะทำได้เลย
อืม
คือแบบถ้าแสวงหาหน่อยเนี่ยสัก 500,000 โดส 1 ล้านโดสน่าจะพอ เอามา diversify portfolio วัคซีนของเราได้ไหม
ก็ไม่น่าเชื่อได้นะ
ถูกคือถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะเราไม่ได้ห่วยขนาดในฐานะประเทศไทยเราไม่ได้ห่วยขนาดที่เขาจะไม่ให้ราคาเรา
อืมอืม
ใช่ไหมคือ
ใช่
อันนี้เราสามัญสำนึกคิดนะ
พม่ายังได้อะแต่ไม่แน่ใจว่าพม่าได้ซีโนฟาร์มป่ะนะแต่ว่าพม่ายังได้หลายบริษัทอะ
ก็ใช่
อืมอืม
คืออันนี้ไม่ใช่ไกลเกินเอื้อม
อืม
ฮะ
เพราะว่าเราก็ดีลกับจีนไง
อืม
ก็เป็นลูกน้องที่ดีเอ้ยเป็นน้องที่ดี
ไม่ เรายอมเขาหลายเรื่องจริงๆอาจารย์ศิโรตม์เรายอมเขาแต่ละเรื่องเนี่ยนะ
ใช่
เขาไม่แบ่งซีโนฟาร์มมาให้เลยนี่แสดงว่าเราดีลไม่
ใช่
ใช่
เป็น
อุยกูไปเป็นลำอ่ะ
อุยกูเนี่ย
อืม
มาถึงไทยเนี่ย ถุงเนี่ยคลุมหัวเนี่ยขึ้นเครื่องบินเลย
อืมอืมอืม
คือแบบงานระดับนี้เนี่ยนะพอถึงเวลามีโรคไม่ได้พูดเล่นนะฮะงานระดับนี้มีโรคระบาดเนี่ยคุณไม่เอาวัคซีนมาแจกเลยนี่คือโทษทีทุเรศ
อืม
หรือทำให้ขนาดนี้เนี่ย
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อผมคิดว่าที่ผ่านมาเขาไม่เอามากกว่า
เราไม่ยอมซื้อ
เราไม่เอาซีโนฟาร์ม
หรือว่าเขาจะซื้อซีโนฟาร์มแต่เขาจำเป็นซีโนแวคซื้อผิดหรือเปล่า
เรา
ก็ยังดีไม่จำเป็นซีโนไทย
คือใน จริง
<laughs> มุกนี้เลยเหรอ
ไม่แต่ผมไม่โทษคุณอนุทินนะผมคิดว่าระดับนี้นายกเนี่ยต้อง
เออ
ไม่เกี่ยวคุณอนุทินนี่เป็นหนังหน้าไฟทำไมก็ไม่รู้โทษก็ตรงที่อยู่เฉยๆได้ไหมจะได้ไม่ซวย
เดียวต้องปิดเดียวได้ แล้ว จริงๆแล้วรอบนี้ซีโนแวคจะไม่โดนด่านักหนาถ้าเกิดซื้อซีโน
ถ้ามันมีตัวอื่น
ใช่
ใช่
Option มันต้องมี คราวนี้จดหมายที่มันว่อนเมื่อคืนนี้เนี่ยมันก็เขียนยาวเหมือนกันผมจะให้เขาขึ้นกราฟิกขึ้นมาเพราะว่าผมจะค่อยๆอ่านนะแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่า
ครับ
มันยิ่งอ่านยิ่งเจ็บอะ ในมุมซาดิสเนี่ยอ่านแล้วคุณได้เข้าใจแล้วว่าปัญหาคืออะไรคือที่ทางบริษัทซึ่งเขาได้มีผู้บริหารลงนามในเอกสารนี้เนี่ยเขา confirm กับทางมติชนและทาง reporter นะว่านี่เป็นจดหมายจริง
ครับ
และเขามีความพร้อมที่จะเสนอขายวัคซีนยี่ห้อนี้จริงๆเขาไม่ได้มาต้มตุ๋นรัฐบาล
อืม อืม
คุณกรกฤตกิติสินนะครับเขาเป็นผู้ประสานงานจากTellus Agrotech เนี่ยนะฮะและเป็นผู้ดำเนินการติดต่อเสนอขายวัคซีนยี่ห้อนี้ให้สัมภาษณ์มติชนออนไลน์นะครับยอมรับว่าเอกสารอันนี้จริงนะฮะเผยแพร่เป็นเอกสารจริงส่งถึงศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
อืม
ที่ได้ส่ง เมื่อเช้าของวันที่ 27 พฤษภาคมเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะอ่านบางส่วนของตัวจดหมายนะคุณชูวัฒน์นะฮะตามที่ China Pharmaceutical Group นะฮะผู้ผลิตวัคซีนโควิดนะฮะ19 SARS-CoV-2 Vero Cell เนี่ย Inactivated 0.5 M ยี่ห้อ Sinopharm และ China National Biotech Group Limited ได้แต่งตั้งให้ Asia Health Services และ Bluestone Bio Limited เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Asia Health Services Limited นะฮะเป็นผู้จัดจำหน่ายวัคซีนดังกล่าวในภูมิภาคเอเชียแต่เพียงผู้เดียวตามลำดับและ Bluestone Bio Limited ได้มอบหมายให้ Tellus Aggregate เนี่ยนะฮะเป็นผู้ดำเนินการติดต่อและเสนอขายวัคซีนต้านโควิด
ครับ
-19 ยี่ห้อซิโนฟาร์มจำนวน 20 ล้านโดสให้แก่รัฐบาลไทยโดยวัคซีนยี่ห้อและจำนวนดังกล่าวนั้นสามารถเริ่มดำเนินการจัดส่งได้ภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ เขาบอกว่าส่งได้ใน 2 สัปดาห์แล้วเขาบอกตรงนี้นะฮะเขาบอกว่า AdCap เนี่ย Asset เนี่ย จำกัดเนี่ยนะฮะซึ่งณเวลานี้โดนกล่าวหาว่าเป็นบริษัทอสังหาเฉยๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นบริษัทที่เป็นพันธมิตรธุรกิจแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยของ
อืม
Tellus Agrotech
อืม
ที่ได้รับการประสานงานให้ดำเนินการติดต่อนำวัคซีนต้านโควิด -19 ยี่ห้อและจำนวนดังกล่าวมานำเสนอโดยตรงต่อรัฐบาลไทยโดยไม่ผ่านตัวแทนหรือบริษัทผู้จัดจำหน่ายอื่นใด นะตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาแม้ว่าบริษัทจะพยายามดำเนินการติดต่อ กับนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วแต่บริษัทก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือเข้าพบเพื่อนำส่งเอกสารพร้อมนำเสนอวัคซีนยี่ห้อและจำนวนดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้นได้ อย่างไรก็ตามบริษัทได้รับทราบประกาศราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผ่าน ทางราชกิจจานุเบกษา นะครับ ซึ่งระบุถึงหน้าที่และอำนาจในการจัดหายาวัคซีนเวชภัณฑ์อุปกรณ์การแพทย์และอื่นที่จำเป็น
ครับ
เพื่อการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข
อืม
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางบริษัทเห็นว่าวัคซีนต้านโควิด -19 ยี่ห้อซิโนฟาร์มจำนวน20 ล้านโดสซึ่งถูกจัดสรรไว้สำหรับราชอาณาจักรไทยนั้นยังสามารถดำเนินการจัดส่งให้ได้ภายในระยะเวลาที่ข้างต้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการ นะก็
อืม
บริษัทเนี้ย เขาบริษัทเนี้ยAdCap Asset เนี่ย ซึ่ง ไม่ได้เป็นบริษัทยานะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทน ได้รับการมอบหมายมาให้ประสาน แล้วเขามาประสานแล้วเขาก็บอกว่าเขาพยายามติดต่อนายกและรองนายกเขาเข้าไม่ถึง นะฮะแล้วเมื่อวานนี้เขาก็เลยทำหนังสือถึง ทางนายแพทย์นิธิ คุณชูวัฒน์ผมต่อเลยนะนายแพทย์นิธิเนี่ยก็ชี้แจงเมื่อวานนี้บอกว่าเห็นหนังสือร่อนทั่วไปบนโลกออนไลน์
อืม
นะฮะที่คนที่ส่งหนังสือนี้ส่งยัง ถึงยังไม่ได้เห็น
อืม
ตัวหนังสือเป็นๆอย่างไรก็ดีเนี่ย
ครับ
ถึงจะมาพบก็คิดว่าคงไม่ได้พบเหมือนกันเพราะจากที่พยายามช่วยหาวัคซีนตัวเลือกมาเพิ่มเติมระยะหนึ่งนั้นมีบริษัทหรือกลุ่มคนมากมายที่อ้างว่าเป็นตัวแทนวัคซีนโน้นวัคซีนนี้มากกว่า10กลุ่ม
อืม อืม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 
นะฮะ การเป็นตัวแทนใครในการนำยาหรือวัคซีนจริงต้องได้รับโดเซียหรือรายละเอียดประกอบยาและการผลิตจากบริษัทเจ้าของเพื่อมาใช้ขออนุญาตจากอย.บริษัทผู้ผลิตวัคซีนขณะนี้จะติดต่อกับรัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลก่อนเท่านั้น
อืม
นะฮะเป็นเหมือนกันทุกบริษัททั่วโลกนะฮะเพราะเป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉินจะไม่ติดกับเอกชนเป็นรายๆอ่ะ
อืม
นั้นนายแพทย์นิธิไม่ได้ก็เท่าที่โพสต์คือไม่ได้ให้โอกาสบริษัทนี้
อืมอืม
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าถูกแล้วที่ไม่ให้โอกาส
อืม
แต่ว่า แต่ประเด็นโอเคมันมีประเด็นตามมาว่า พอนายแพทย์นิธิ เหมือนกับปฏิเสธคนก็บอกว่าเห็นไหมล่ะ ว่าเนี่ยบริษัทเนี้ย แม้สถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ไม่พบ
ฮะ
อืม
แต่ คุณชวัฒน์เข้าใจประเด็นของความที่ว่าบริษัทเนี้ยนะฮะโทษที เขาจะกล้าทะลึ่งไปเสนอกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในเวลานี้ว่าเขามีของถ้าเขาไม่มีหรือ
นั่นน่ะสิ
คืออาจารย์สุโรจน์เข้าใจไหมคือถ้านี่เป็นเอกสารปลอมหรือบริษัทนี้เขาจะต้มตุ๋นแล้วเขาไม่มีของเนี่ยนะ
เข้าใจเข้าใจ อืม อืม
อันนี้ค่อยว่ากัน
ฮะ
แต่ถ้าเขามีของที่รัฐบาลไม่เคยมี
แต่ละปัญหาคือฟังแล้วเหมือนทางราชวิทยาลัยไม่เชื่อว่าเขามีไง
ก็
คือเอกสารไม่ครบไงฟังดูแล้วคุณมันเหมือนเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เหมือนตัวเอกสารรายละเอียดการผลิตไม่มีซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับ
อืม
อืม
ราชวิทยาลัยและของรัฐบาลด้วยมั้ง
อืม
อืม
สรุปก็คือว่าบริษัทเนี้ยไม่สามารถเข้าพบ หมอนิธิได้
อืม
ไม่สามารถเข้าพบอนุทินและประยุทธ์ได้เลย
อ่า
คือยังไม่ถึงไหนเลยแต่เจ้าตัวนี่ปรากฏตัวนะ
มั่นใจมาก
ออกมาเลยนะ
ไม่กลัวถูกประณาม
ยอมรับว่าเอกสารนั้นจริง
อืม
คือไอเอกสารที่ควรจะมีมันก็ควรจะมีอันนี้ไม่มีใครตั้งคำถามต่อมุมของนายแพทย์นิธิหรอก
ครับ อ่า
แต่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยจะมีบริษัทซึ่งเป็นคนไทยที่บริหารเนี่ย
อืม
กล้าออกมาจู่ๆมาบอกว่าเนี่ยผมมีเนี่ย
อืมอืมก็งั้นอย่างนั้นตอนนี้พอเรื่องนี้เป็นข่าวแล้วก็ให้โอกาสเขาได้พบหน่อยจะได้จบเรื่องไปใช่ไหมตอนนี้ก็จะได้จบเรื่อง
ถูกต้องก็คุณเปิดโอกาสให้เขาพิสูจน์
คือที่ผ่านมาก็อาจจะถือว่าทางราชวิทยาลัยไม่รู้เรื่องเพราะว่า ก็ไม่ได้มีการเห็นเอกสารนี้ด้วยตัวเองทางคุณหมอที่ก็บอกหนังสือนี้แกก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นที่ผ่านมาไม่เคยเห็นตอนนี้พอจะรู้เรื่องแล้วเนี่ยก็ลองให้โอกาสเขาได้พบดูแล้วเขาแสดงว่าเขามีของหรือเปล่าจริงดู
ไม่แต่ที่ราชวิไลบอกว่าจะวันนี้จะแถลงเรื่องซีโนฟาร์มแปลว่ามีดีลแล้ว
ตอน 13:30
อืม
มีดีลอยู่แล้ว
แปลว่ามีดีลอยู่แล้ว
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคนละเรื่องกัน
ใช่
ใช่อันนี้ก็ซีโนฟาร์มเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าบริษัทเดียวกันหรือเปล่าตอนนี้ความซับซ้อนมันก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าซีโนฟาร์มมันมี2แลบ
คนละเรื่องกัน อืม
อ่า
ผลิตจากปักกิ่งที่ใช้กัน42 62ประเทศเนี่ยนะคือของปักกิ่ง
โอเค
ที่
ครับ
WHO รับรองก็คือของปักกิ่งจากแลบ
โอเค
ใช่ใช่
แต่แลบอู่ฮั่นเนี่ยข่าวเนี่ยตัวเนี้ยไม่รู้ว่าสิ่งที่ราชวิไลกำลังนำเข้ามาเนี่ยเป็นแลบของอู่ฮั่นหรือเปล่า
อืม
ตัวเนี้ยยัง ไม่รู้ว่ากระบวนการรับรองเป็นยังไงเนี่ยเมื่อมันเป็นซีโนฟาร์มเหมือนกันเนี่ยเท่ากับว่า
โอเค
WHO เนี่ยรับรองปักกิ่งไปแล้วจะรับรองอู่ฮั่นด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยยังไม่รู้รายละเอียด
ครับ ครับแต่ในขณะเดียวกัน คนไทยก็ถามมาโดยตลอดว่าไอ้บริษัทซึ่งเป็นบริษัทแม่ที่ผลิตเนี่ย
ครับ
ที่มันส่งตัวแทนส่งเอเจนต์มาสมมุติว่ามันส่งตัวแทนส่งเอเจนต์มาเนี่ยรัฐบาลไทยทำไมก่อนหน้านี้ไม่เคยไปดีลกับบริษัทแม่เพื่อซื้อโดยตรง
อืม
ได้เลยหรือแบบที่รัฐบาล UAE เขาทำได้อะไรเงี้ยหรือรัฐบาลทำอย่างเงี้ย คือหมายว่าทำไมต้องรอมาถึงขั้นวันนี้แล้ว คือต่อให้บริษัทเอกชนนี้เขาไม่ว่าเขาจะแย่หรือ จะไม่แย่ขนาดไหนเนี่ย
อืม
เขา รัฐบาลไทยไม่เคยไปซื้อสินค้านี้มาได้สำเร็จ
อืม
ทำไมอ่ะ
คือไม่หรือไม่เคยไปวิ่งไป
หาคนเรียนภาษาจีนไม่ได้เปล่า
หรือมันต้อง ไปทำอะไรอ่ะคือ จนที่สุดมาถึงจุดที่ว่าต้องให้
อืม
แม้กระทั่งหน่วยงานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยมาทำหน้าที่นี้แทน
ครับ อืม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 
ถ้าที่ผ่านมาซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่มาถึงจุดนี้
อืม
ใช่ไหม
ไม่คืองงไปหมดคือเราคือไม่อยากจะคิดว่าไร้ความสามารถขนาดนี้อ่ะนี่มันแบบ ไม่มีเลยเหรอ
อืมอืม
ดีลที่ผ่านมาแล้วบริษัทเอกชนอย่างนี้มาเนี่ยเขาติดต่อมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีคำตอบหมู่หรือจ่าอะไรยังไงให้เขาเลยเหรอ
ในขณะเดียวกันรองอนุทินนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะ รองอนุทินให้สัมภาษณ์พลิกไปอีกทางหนึ่งนะ
ว่าไงฮะ
คือในขณะซึ่งคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์รองอนุทินอยู่ใช่ไหมอย่างน้อยก็ผมคิดว่าคนจำนวนหนึ่งซึ่งเขาผิดหวังว่าทำไมไม่เปิดให้เข้าพบอ่ะ
ครับ
หรือทำไมเข้าพบยากนักอะไรเงี้ย รองอนุทินเนี่ยกลับบอกว่าตนไม่ติดใจเอาความกับบริษัท
อืม
a c a p Asset ที่ออกหนังสือระบุว่าอ้างว่าเคยเสนอนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับรัฐบาล
ครับ
แต่ไม่อาจเข้าถึงนายกและรองนายกนะฮะ คือไม่ติดใจไม่เอาผิดนะฮะ แม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะสร้างความเข้าใจผิดสับสน ขอยืนยันว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศก็ยินดีอย่างยิ่ง รองอนุทินบอกว่าเรามีความยินดีแต่ต้องเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างมีขั้นตอนไม่สามารถทำหนังสือหรือเดียวโดยตรงได้
อืม อืมอืม
ต้องทำตามระเบียบ อีกทั้งว่าบริษัทดังกล่าวเป็นบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างอาจจะไม่เข้าใจขั้นตอนการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ ที่ต้องมีการนำเข้าและขึ้นทะเบียน กับอย.
อืม
หรือว่าเราเลือกได้มันมีหลายบริษัทเปล่าที่แบบพร้อมจะเป็นนายหน้าติดต่อมีดีลมีดีลมีดีล แต่ว่าเราเลือกว่าดีลเนี้ยมีดีลเนี้ยเป็นไปได้แค่ไหน
เหมือนกับที่ราชวิทยาลัยเขาอาจจะได้หนึ่งมาที่เป็นซีโนฟาร์มเหมือนกันใช่ไหม
ซึ่งมีดีลแล้วก็ชัดเจนว่าจะได้อะไรเงี้ยมีเอกสารรายละเอียดประกอบอันเนี้ยตัวยืนยัน
หรือระบบการขายของซีโนฟาร์มที่เมืองจีนมันห่วยแตก
อืม
เป็นไปได้เหมือนกันมันไม่ได้เป็น professionally run
อืม
organization เหมือนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาที่ เข้าใจผมไหม
แต่ตอนนี้อารมณ์สังคมคือมีความรู้สึกว่ามีของซีโนฟาร์มมา
คือ
20 ล้านโดสทำไมรัฐบาลไม่เอามาให้คนไทยใช่ไหมในความรู้สึกของคนเป็นแบบนั้น
ใช่แล้วสมมุติว่าเขาจะพบนายกก่อนแล้วเสร็จแล้วก็สั่งบอกว่าคุณไปคุยกับอย.เนี่ย แล้วก็ไปดำเนินเรื่องต่อมัน เหมือนผมจะขาย GT 200อ่ะ ผมต้องพบทหารบิ๊กก่อนแล้วก็เขาก็ส่งไปที่ลูกน้องไง
แต่มันก็ปลอมนะสรุป
ใช่แต่ว่าคือมันพิสูจน์มันต้องพิสูจน์ไง
อืมอืม แต่สรุปก็คือการถ้าดูทิศทางการชี้แจงของฝั่งรัฐไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัฐบาลหรือว่าทางราชวิทยาลัยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้เพราะว่าไม่เคยได้รับการติดต่อ
ก็คือเข้าไม่ถึงคือแน่นอนผมรู้สึกว่า
เพราะฉะนั้นก็ตรงกันทางนั้นก็บอกว่าเขาไม่เคยได้เข้าพบพวกนี้พวกนี้ก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นเอกสารพวกนี้เหมือนกัน
ใช่ คำถามสำหรับคนไทยคือทำไมพวกคุณเข้าถึงยากนัก
อืม
งั้นแปลว่ามันมีระเบียบขั้นตอน
เพราะว่า
ท่าทางท่าทีวางท่าความหยิ่งยโส เป็นกำแพงกั้นไว้เหรอ
ไม่นะผมว่า
คือ
ฟังดู
สมมุติว่ารายนี้เป็นของจริงอ่ะ
มันมีอีโก้ที่ไม่ยอมแบบลดลาวาลดลงมาเพื่อที่จะยอมไปแบบ
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่าคุณหมอนิธินะว่าคืออย่างคุณนิธิก็พูดกันนี้มันมีระเบียบมีเหตุมีหลักมีอะไรของมันก็แปลว่าสมมุติว่าเขาเป็นบริษัทที่อยู่ในจีนที่อาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่เป็นระบบระเบียบมากนักและเป็นทางออกจริงๆเนี่ย
ใช่ไหมสมมุติว่าเขามีจริงอ่ะ อืม
เราก็เขาก็จะเข้าไม่ถึง รัฐบาลอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ทำไมมันไม่มีกระบวนการในการเช็คกลับไปที่ต้นทางว่าอันเนี้ยดีลเนี้ยได้จริงหรือเปล่าไม่ได้จริงหรือเปล่า คืออันเนี้ยบันไดขั้นแรกยังไม่เปิดให้เขาเลยไง
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามัน
คือยุทธศาสตร์วัคซีนของเรามันควรจะ proactive
อ่าฮะ
มากกว่านี้ หรือไม่
อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิดมีบริษัทซึ่งพร้อมจะนำเข้าของเราควรจะพร้อม เอื้อให้เขาสามารถทำได้แต่ว่าก็มีคนบอกว่านี่เป็นบริษัทซึ่ง ทำอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ไปดูการจดจัดตั้งเขาไม่เคยขออนุญาต การขึ้นทะเบียนยากับอย.นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อกล่าวหาในลักษณะนั้นแต่ว่า สำหรับหลายคนประเด็นมันแค่อยู่ที่ว่าเฮ้ยเขามี
ก็มีของ
ใช่
งั้นตอนนี้ก็ลองให้เขาได้พิสูจน์ได้ไหมล่ะก็คือถ้าเกิดรัฐบาลรู้แล้วว่าเขายืนยันว่าเขามีของให้เขาได้พบได้ไหมตอนนี้ แล้วไอ้เรื่องเอกสารที่เขาไม่
คือ
นี่เขาไม่ให้ราคาเลย
ผมว่าไม่ให้ราคาเลย
เขาไม่ให้ราคาเลย
เขาไม่เชื่อว่ามีของเขาเชื่อว่าทุกๆคนมีของถ้ารัฐบาลดิว พอดีลปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาดีลของรัฐบาลไทยที่ตอบตกลงดีลเนี่ยถึงจะไปเอารายละเอียดออกมาได้
อืม
คือทุกคนเป็นนายหน้าหมดเลย
เข้าใจในหน้าล่วงหน้า
เพราะฉะนั้น เขา พูดง่ายว่าให้ราคาระดับแค่นายหน้าแค่นั้น
อืม
แต่เขาไม่ดีลด้วยแค่นั้นเองเขามีที่อื่นๆดีล
โอเคโอเคนะในขณะเดียวกันนะครับซิโนฟาร์มนี่ผลการศึกษาออกมาก็เท่าที่เคยมีรายงานก็คืออยู่ที่มัน70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ได้รับการอนุมัติรับรองโดย WHO แล้วนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันซ้ำเติมทั้งหมดนี้ก็คือ WHO เนี่ยเขายังไม่ประกาศรับรอง
ซีโนแวค
ซิโนแวค
นะครับแต่อันนี้ก็เป็นรายงานข่าวนะยังไม่ได้มีการแถลงเป็นทางการต้องย้ำก่อนนะครับเป็นรายงานข่าวใน
คราวนี้
Wall Street Journal ที่เผยแพร่ออกมา
เขาขอเอกสารเพิ่มเติม
นี่มันก็ เดี๋ยวนะ มันเดี๋ยวอาจารย์ศิโรตม์นี่มัน Wall Street Journal นะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันยังไม่ได้มีการแถลงเป็นทางการไง
ไม่คือแต่มันมีคำถามมาตลอดอีกว่าไอ้ซิโนแวคนี่มันไปทำอะไรผิดวะ คือหมายความว่า
เหมือนจะมีปัญหาเรื่องขาดเอกสารตลอด <laughs> เป็นอะไร อันนี้
เขาขอเอกสารรายละเอียดเพิ่มเติม
ขอเอกสาร
คืองี้
ด้านความปลอดภัยแล้วก็เรื่องกระบวนการผลิตว่าเป็นไปได้ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกหรือเปล่า
WHO เนี่ยอาจจะเรื่องเยอะ หรือขั้นตอนเยอะแต่ว่า
แล้วรัฐบาลไทยก็ชอบซื้อวัคซีนจากบริษัทที่เรื่องเยอะอย่างซีโนแวค <laughs> ไม่เข้าใจ คือผมว่าสำหรับคนไทยเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลต้องซื้อแต่ซีโนแวคมันปัญหาเยอะจะไปซื้อทำไมเนี่ย
และซีโนแวคแต่ว่าซีโนฟาร์มมีคนอยากประเคนให้ดันไม่แต่ว่ามันควรจะเข้าถึงได้ไง
ไม่เข้าใจ เออ เออใช่
แล้วก็เข้าถึงแล้วมีขั้นตอนในการพิสูจน์
ก็นั่นไงผมก็รู้สึกว่าพอตอนนี้รู้แล้วว่าเขามีของก็น่าจะให้โอกาสเขาได้ลองหน่อยใช่ไหมก็ให้โอกาสเขาได้เข้าพบหน่อยนึงมีของเยอะก็ดีกว่าไม่มีของตอนนี้วัคซีนเราขาดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วคนก็ตายเพิ่มขึ้นทุกวันนั้นมีของเร็วเนี่ยยิ่งดีไม่เห็นเป็นไรเลย
ถ้าคุณเป็นทหาร
จะไปรอทำไมอ่ะ
มันเหมือนคุณเป็นทหารแล้วคนเอาอาวุธมาขายอ่ะเขาก็ขอเดียวกับนายพลใหญ่ก่อน แล้วก็สั่งไปที่ลูกน้องว่าไปตรวจสอบขั้นตอน verify อะไรต่างๆใช่ไหม
คือบริษัทเนี้ยสรุปคือบริษัทเนี้ยไม่มีเส้น ไม่มีดีลไม่มี connection
อืม
ถ้ามี connection เนี่ยอาจจะได้คุยง่ายกว่านี้
อืม
เพราะถ้าคุยง่ายกว่านี้รัฐบาลไทยตอบตกลงในระดับเบื้องต้นเขาก็จะเอาดีลตัวเนี้ยไปซื้อซีโนฟาร์มซึ่งเขามีดีลอยู่
อืม เขาจะได้ไปจัดการ
แต่ว่าจริงๆตัวบริษัทเขามีของหรือเปล่าประเด็นหรือเขาเป็นแค่นายหน้าตกลง
เขาเป็นแค่นายหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาแค่ทำบริษัทรับเหมา
อ๋อฮะ
แล้วบังเอิญผมเดาดูเนี่ยนะดูสถานการณ์แล้วเนี่ยคือเป็นนายหน้าที่มีดีลมี connection กับซีโนฟาร์มจริง
ฮะฮะ
แต่ว่าอาจจะในมุมมองของรัฐอาจจะบอกว่าคุณก็ไม่เคยอยู่ในทำเรื่องพวกนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกว่า
ใช่
ไม่แน่ใจในการคุยด้วยหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อถือ
โอเคผมเข้าใจประเด็นนี้หมดเลยนะอาจารย์สโรจน์แต่ว่าถ้าผมเป็น
อ่าโอเค ก็
คุณอะไรคุณกรกฤตอะไรด้วยนะ ผมจะบอกไปที่รัฐบาลว่า คุณเนี่ยคุณซื้อได้ไหม คือหมายว่า
อืมอืม
นายกเนี่ยซื้อซีโนฟาร์มได้สักเข็มไหมผมเนี่ยผมเอามาให้คนไทยได้
อืมอืม
คือที่เราไม่อยากพึ่งนายหน้าแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ
รัฐบาลนี้ไม่มีศักยภาพดีลโดยตรงกับบริษัทแม่
อืมอืมอืม
ถ้ามีป่านนี้เรามีแล้วไง
ก็ใช่ไงทำไมถึงปล่อยให้นายหน้า
คือประเด็นคือว่าเราไม่ต้องการซื้อจากนายหน้าปล่อยให้นายหน้ามาฟันกำไรตรง
มีเอเจนต์เป็นสิบสิบรายลุมมาอย่างเงี้ยแปลว่ามัน
ถูก
ห่วยมาก
มันห่วยไงคือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ประเด็นก็คือว่า เราไม่ต้องพึ่งนายหน้าหรอกไม่
ครับ
ควรจะปล่อยมาถึงจุดที่นายหน้าฟันกำไร
อืมอืม
แล้วโทษทีไม่ควรจะปล่อยมาถึงขั้นที่จะต้องให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาทำหน้าที่นี้นี่เป็นงานที่รัฐบาลนี้ควรจะปิดเดียวไปตั้งนานแล้ว
อืม อืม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 
มันเกินคำบรรยายคุณชูวัฒน์อันเนี้ย
อืม
โอเคเดี๋ยว
อืม
บ่ายโมงครึ่งก็จะแถลงข่าวนะ
ครับ
อันนั้นจะค่อนข้างเป็นการแถลงข่าวที่
ครับ
คนไปเยอะ
แต่ว่าความคาดหวังระดับนี้และปฏิเสธระดับนี้ปฏิเสธแบบไม่ให้ราคาเอเย่นรายนี้เนี่ยนะมันต้องเป็นความคาดหวังในระดับที่วันนี้ต้องมีของมาโชว์แน่มีกำหนดเวลาแน่นอนว่าอีก2
อืม
สัปดาห์งานเข้ามาแล้ว
ซิโนฟาร์มจะโผล่ใช่ไหม
มันต้องเป็นความคาดหวังระดับนั้นนะวันนี้ที่ราชวิทยาลัยแถลงเนี่ย
อืมอืม คือราชวิทยาลัยต้องมีของไม่อย่างนั้นจะกลาย
ต้องมีของ
ก็จะกลายเป็นว่าทำไมคุณไม่รับของของเจ้านี้เขา
ใช่ ใช่
เพราะว่าเราหลายคนก็ผิดหวังกับรัฐบาลอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหวังที่ราชวิทยาลัย
อืม
นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ตามหาตัวเอเจนต์คนนี้เราก็ซื้อตรงมาเลย <laughs> คือ
เมื่อวานอาจารย์วิษณุบอกแล้วนะจุฬาธรรมศาสตร์อะไรซื้อได้นะโรงพยาบาลทั้งหลายแหละโรงพยาบาลมหาลัยอ่ะ ถือว่าเป็นหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมเหมือนกัน
คือแบบ คือ
เมื่อก่อนบอกว่าไม่ได้เลยนะตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วหาของไม่ทัน
ไม่คื อผม
แต่ว่ารออย.ผ่านนิดนึง
คือเมื่อวานคือแบบเงียบๆดีกว่าคือรัฐบาลก็จะเสียหน้าก็เสียหน้าให้มันงามๆหน่อย
แต่ผมว่ามันมีระบบอะไรที่มันซับซ้อนอยู่นะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยอย.ผ่านมาตั้ง3 เดือนแล้วนะ
แล้วทำไมไม่ให้ซื้อ
ทำไมไม่มีของ
ก็นี่ไง
หรือว่าบริษัทเขาก็ไม่มีของเองจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าหลายที่มันหลายประเทศมันก็แย่งวัคซีนกันหนักมากนะ
แล้ว
ผมพูดอะไรผิดนะครับ
ไม่แต่เรากัมพูชาเนี่ยเขาได้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ได้นะกัมพูชาเขาฉีดวัคซีนไปเยอะมากเลยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ทั้งที่กัมพูชานี่ในยุโรปนี่เขาก็ประนามกันนะรอบที่แล้วนะเรา ในเสร็จ
กัมพูชาเขาได้โควัคเยอะด้วยนี่ใช่ไหม
นะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อเพราะ
จริงๆเผลอๆการไม่เข้าโควัคเนี่ยอาจจะถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดของเรามากนะ
อันนั้นก็ด้วยนะฮะหลายเรื่องที่ตัดสินใจผิดนะรัฐบาลเนี้ยนะฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อเพราะว่าพูดถึงการตัดสินใจผิดนะฮะ
ครับ
เจ้าตัวก็ไม่มีท่าทีที่จะสำนึกนะฮะนายกรัฐมนตรีวันนี้ไปตรวจงานก็ดูเหมือนว่ามีความภูมิอกภูมิใจกับผลงานนะฮะสักครู่
สนับสนุน Voice TV การสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครในราคาสมาชิก และร่วมกิจกรรมที่ Voice TV จัดขึ้นตลอดอายุสมาชิก สมาชิก 6 เดือนราคา 899 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition สมาชิก 1 ปี ราคาพิเศษ 1,649 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition พร้อมแก้วน้ำราษฎรประสงค์ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ shop.voicetv.co.th และติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิเศษได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง